ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีต้นไม้เขียวขจีล้อมรอบ บ้านไม้หลังเก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ปลายหมู่บ้าน หนูมีชื่อว่าพิมพ์ค่ะ อยู่บ้านกับพ่อ พักอาศัยอยู่ด้วยกันเพียงลำพังสองคน บ้านไม้หลังนี้เป็นมรดกจากปู่ย่าที่ส่งต่อมาหลายรุ่น แม้จะดูทรุดโทรมไปบ้าง แต่พิมพ์ก็มีความสุขเมื่อได้อยู่กับพ่อ บรรยากาศข้างในบ้าน เต็มไปด้วยความทรงจำที่อบอุ่น และพ่อก็ได้ดูแลพิมพ์เป็นอย่างดี พ่อมีชื่อว่าพล อายุ ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ แต่ยังแข็งแรงและขยันขันแข็งมาก ท่านทำงานทุกอย่างที่พอจะหาทำได้ ไม่ว่าจะเป็นงานในไร่ ในนาข้าว หรือรับจ้างแบกของในตลาด ส่วนหนูพิมพ์ อายุ ยี่สิบสี่ ปีเองค่ะ หลังจากเรียนจบมัธยมก็ไม่ได้ไปต่อมหาลัย เพราะต้องช่วยพ่อทำงานหาเงิน เราไม่ได้มีอะไรเหลือเฟือ แต่ก็ไม่เคยอดอยากปากแห้ง ตอนเช้าๆ พ่อจะตื่นมาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง จุดไฟต้มน้ำให้เดือดในหม้อดินเล็กๆค่ะ ก่อนจะชงกาแฟดำดื่ม ส่วนพิมพ์จะรีบเตรียมข้าวกล่องสำหรับพ่อ และห่อไปให้พ่อทาน ทั้งเตรียมข้าวกล่องให้กับตัวเองไปพร้อมๆกันค่ะ บางวันเราก็หุงข้าวกินกับปลาแห้ง บางวันเราก็กินกับน้ำพริกและผักต้มลวกง่ายๆ ที่พ่อนั้นหาเก็บได้มาจากรอบๆบ้านของเรานั่นเองค่ะ งานแต่ละวันไม่แน่นอน บางวันพิมพ์ต้องออกไปช่วยพ่อเกี่ยวข้าว บางวันก็แบกอิฐที่ไซต์งานก่อสร้างในหมู่บ้าน มาไว้ในบ้าน เลือกเก็บเอาแต่ก้อนอิฐที่พอจะใช้ได้เพื่อมาต่อเติมที่บ้านของเรา ให้มั่นคงมากขึ้น แม้ว่าจะไม่ดีมากสักเท่าไหร่ แต่พิมพ์กับพ่อก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหน เราทั้งสองคนก็จะพยายามหาเวลา มาพูดคุยอยู่ด้วยกันให้มากๆ พ่อมักจะเล่าเรื่องเก่าๆ ในตอนพ่อยังเป็นหนุ่มๆ ให้ฟังอยู่เสมอ ในระหว่างที่พ่อได้อยู่กับแม่ พ่อก็มักจะพูดในบรรยากาศเก็บเกี่ยวความสุขเก่าๆ ที่พ่อเคยผ่านมาเมื่อได้อยู่กับแม่ มาเล่าให้พิมพ์ฟังอยู่บ่อยๆค่ะ ทำให้พิมพ์นั้นรู้สึกคิดถึงแม่มาก และรู้สึกรักพ่อมากยิ่งกว่าเดิม รู้สึกว่าตอนนี้พ่อเป็นให้พิมพ์ได้ทั้งแม่และก็ทั้งพ่อ เป็นทุกอย่างให้กับพิมพ์ ทำให้พิมพ์นั้นไม่เหงาเลยค่ะ เมื่อพิมพ์ฟังพ่อในระหว่างพักเหนื่อย พิมพ์ก็ชอบฟังเรื่องสมัย ตอนที่พิมพ์นั้น ยังเป็นเด็กแบเบาะ พ่อมักจะเล่าให้ฟังอยู่เสมอว่า พ่อไม่ได้หลับไม่ได้นอน พร้อมทั้งแม่ ช่วยกันดูแลพิมพ์มาจนเติบโต ท่าน ทั้งสองคนเหนื่อยมากๆเลยค่ะ พิมพ์รู้ซึ้ง จนพิมพ์ซาบซึ้ง ในคำว่ารัก ที่พ่อกับแม่นั้นได้มอบให้กับพิมพ์มาตั้งแต่เด็ก และพ่อก็เคยบอกพิมพ์ว่า พ่อฝันว่าอยากเป็นครู แต่ความจนทำให้ความฝันพ่อนั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะ พ่อต้องสู้ตรากตรำลำบากมาคู่กันกับแม่ ใช้ชีวิตคู่มายาวนาน จนกระทั่งถึงวันที่แม่จากไป พิมพ์นับวันยิ่งเติบโตขึ้นมาเป็นสาวใหญ่ เมื่อพิมพ์นั้นได้เติบโตขึ้นมาเป็นสาวใหญ่เต็มตัว พ่อก็แลดูเห็นพิมพ์นั้นหน้าตาคล้ายแม่มากค่ะ พ่อมักจะชอบหยอกล้อกับพิมพ์เล่น ว่าพิมพ์นั้นสวยเหมือนแม่ และเป็นคนขยันเหมือนแม่ พ่อมักจะสอนพิมพ์อยู่เสมอเรื่อยมา เรื่องการทำกับข้าว และเรื่องทำสวนต่างๆนานา เพราะอยากให้พิมพ์นั้น ขยันขันแข็งเหมือนแม่ เพราะวันอนาคตข้างหน้า พ่อเคยบอกไว้ว่า หากไม่มีพ่อแล้ว พิมพ์จะใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบาก พ่อจึงพยายามสอนพิมพ์ ตอนที่ท่านอยู่กับพิมพ์ในตอนนี้ ให้พิมพ์ได้ยืนอยู่ลำแข้งของตัวเองให้ได้ค่ะ ตอนเย็นเรามักจะกลับมาทำกับข้าวกินด้วยกัน แม้จะเป็นเมนูง่ายๆ อย่างไข่เจียวหรือแกงจืด แต่รสชาติของมันนั้นอบอวลไปด้วยความรัก ที่พิมพ์นั้นใส่ใจ พยายามทำให้พ่อทานอยู่เสมอค่ะ พ่อเองก็มักจะใส่ใจในเรื่องราวของรสชาติเหมือนกันค่ะ เรากินข้าวพร้อมกัน คุยกันไปในเรื่องงานต่างๆ หรือเหตุการณ์ที่พบเจอมาในแต่ละวัน พิมพ์ชอบมองดูรอยยิ้มของพ่อที่มักจะแฝงความเหนื่อยล้าไว้ลึกๆอยู่ในใจ แต่พ่อก็เก็บซ่อนมันไว้เป็นอย่างดี พ่อเป็นพ่อที่พิมพ์นั้นรักมากที่สุด แม้ชีวิตในแต่ละวันที่ผ่านมาจะไม่ได้ง่ายดาย แต่พิมพ์กับพ่อก็พร้อมที่จะสู้ และพร้อมที่จะเรียนรู้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เราต่างก็เป็นกำลังใจให้กันอยู่เสมอ แม้ในวันข้างหน้าจะต้องพบเจอกับความลำบากอะไรอีกมากมาย พิมพ์ก็เชื่อว่า เราทั้งสองคนจะผ่านมันไปได้ด้วยกัน เพราะพ่อคือแรงบันดาลใจของพิมพ์นั่นเองค่ะ และพิมพ์เองก็จะเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับพ่อเช่นกัน ต่อจากนี้ชีวิตสองพ่อลูก อย่างพิมพ์กับพ่อพล จากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ เป็นวันที่แดดร้อนจัดจ้านตั้งแต่เช้า ท้องฟ้าสีครามไม่มีเมฆบังเลยแม้แต่น้อย พ่อบอกว่าจะไปดายหญ้าที่สวนหลังบ้าน พิมพ์เห็นว่าพ่อเหนื่อยจากการทำงานเมื่อวาน ก็ห้ามไว้ แต่พ่อยืนยันว่างานพวกนี้ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะรกจนทำไม่ได้ และเกิดความยุ่งยากกับตัวเราเปล่าๆ อีกอย่างจะทำให้เราทำงานหนักขึ้น พ่อถือจอบพร้าเดินไปที่สวนหลังบ้าน ส่วนพิมพ์รีบเตรียมน้ำใส่กระติก และไปวางไว้ใกล้ๆมือของพ่อ เพื่อพ่อนั้นจะได้จับหยิบน้ำดื่มกินอย่างสบาย พอทำอาหารกลางวันเสร็จ พิมพ์ก็ตั้งใจว่าจะไปช่วยพ่อ แต่เสียงนกร้องโวยวายทำให้พิมพ์นั้นใจหายวาบ พิมพ์คิดแล้วในใจว่า ต้องเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแน่ๆ เมื่อพิมพ์รู้อย่างนั้นแล้ว พิมพ์ก็รีบไปยังสวนหลังบ้าน พร้อมกับใจหายวูบวาบ พิมพ์รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ ภาพที่พิมพ์เห็นพ่อทำให้ใจพิมพ์หล่นไปอยู่ใต้ตาตุ่ม พ่อทรุดตัวลงพื้น มือหนึ่งยังกำจอบไว้แน่น มืออีกข้างของพ่อยกขึ้นปาดเหงื่อที่ไหลท่วมใบหน้า ใบหน้าของพ่อซีดเผือด หนูรีบวิ่งเข้าไปหาพ่อเลยทันทีค่ะ พิมพ์พูดกับพ่ออย่างเสียงทุ้ม ใจคอสั่นคลอน พิมพ์ถามพ่อไปว่า พ่อเป็นอะไรมากหรือเปล่าจ๊ะ หนูประคองตัวพ่อขึ้น หนูพิมพ์น้ำตาคลอ เบาๆ พ่อได้แต่สายหน้า พร้อมกับบอกพิมพ์เบาๆว่าไม่เป็นไรหรอก แค่เวียนหัวนิดหน่อยนะ พ่อพูดเสียงแผ่วแต่ร่างกายดูเหมือนจะหมดแรง จนพิมพ์นั้นรู้ว่าพ่อนั้นได้ฝืนตัวเองไปทำงานที่หลังบ้านคนเดียว โดยที่พิมพ์นั้น ไม่สามารถที่จะห้ามหลังพ่อไว้ได้ พิมพ์รีบพาพ่อกลับมาพักที่บ้าน จัดการเช็ดตัวให้พ่อด้วยผ้าชุบน้ำเย็นๆ พลางบังคับให้พ่อนอนพักผ่อน เพราะเกรงว่าพ่อนั้นจะมีอาการแย่ไปมากกว่านี้ค่ะ พิมพ์รีบนำผ้าไปชุบน้ำเย็นและปั้นให้หมาดๆ และรีบนำผ้ามาแปะไว้ที่หน้าผากของพ่อ และแปะแปะรอบๆใบหน้าของพ่อเพื่อกะว่าจะให้พ่อนั้น มีสีหน้าที่สดชื่นขึ้นมาบ้าง พิมพ์ทำอย่างนี้วนไปวนมาไม่ได้หยุดมือเลยค่ะ เพราะพิมพ์เองก็ไม่อยากเห็นพ่อมีอาการแย่ไปมากกว่านี้ พิมพ์เองนั้นก็ใจคอไม่ดีน้ำตาคลออยู่ตลอดเวลาที่ได้ดูแลพ่อ ในระหว่างนั้นพ่อได้แต่มองพิมพ์ค่ะ พิมพ์รู้ว่าพ่อเป็นห่วงพิมพ์มาก และไม่อยากจะพูดอะไรมากมาย เพราะพิมพ์รู้ว่าพ่อนั้นก็เหนื่อยมามากพอแล้ว พิมพ์อยากจะทำอะไรเพื่อพ่อบ้าง อย่างวันนี้พิมพ์ได้เช็ดตัวให้กับพ่อ พิมพ์ก็ภูมิใจแล้วค่ะ และเห็นรอยยิ้มพ่อบางๆ ยิ้มออกมาพร้อมกับดวงตาอ่อนล้า พ่อรู้สึกเหนื่อยมากใช่ไหมคะ พิมพ์อยากจะถามพ่อแต่ก็เลือกที่จะเงียบ เพราะกลัวว่าพูดมากพ่อจะเหนื่อยไปมากกว่านี้ พิมพ์ได้เช็ดตัวให้กับพ่อไปเรื่อยๆ จนพิมพ์รู้สึกพอใจ ในคืนวันนั้นพิมพ์ได้เฝ้ามองดูอาการพ่อจนดึกดื่น และแอบเห็นท่านนอนหลับไปพร้อมกับรอยยิ้มบางๆ พิมพ์คิดอยู่ในใจว่าต่อจากนี้ไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามแต่ พิมพ์จะไม่ขอปล่อยให้พ่อทำงานหนักอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว พ่อคือผู้ที่เสียสละให้กับลูกมาตลอดถึงเวลาแล้วที่พิมพ์นั้นต้องดูแลท่านบ้างค่ะ พอรุ่งเช้าพิมพ์ได้ตัดสินใจออกไปดายหญ้าที่สวนหลังบ้านแทนพ่อ แม้เหงื่อจะไหลท่วมตัว แต่พิมพ์ก็ไม่หยุดทำงานจนพ่อเดินออกมาดูด้วยสีหน้าที่เป็นห่วงพิมพ์มากๆ พิมพ์รู้ว่าพ่อเป็นห่วง แต่พิมพ์ก็เลือกที่จะทำงานแทนพ่อให้แล้วเสร็จตามที่พ่อตั้งใจไว้ค่ะ เมื่อพ่อมองดูหน้าพิมพ์ ดูสายตาพิมพ์อย่างภูมิใจก่อนจะพยักหน้า พิมพ์เองก็ยิ้มออกมาได้ อย่างภูมิใจที่เห็นพ่อนั้น มีอาการดีขึ้น และมีหน้าตายิ้มแย้มสดใสขึ้นทุกวันทุกวัน ดูร่างกายพ่อก็จะเริ่มแข็งแรง ขึ้นเหมือนเดิม เราใช้เวลาอยู่ร่วมกันใต้เงาร่มไม้ใหญ่ สวนหลังบ้าน ที่พ่อนั้นได้ปลูกไว้ตั้งแต่พิมพ์ยังนอนแบเบาะ ในวันนั้นจนถึงวันนี้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ ก็เริ่มออกดอกออกผลให้พิมพ์ได้กิน และได้กินผลผลิตตามฤดูกาล ในเวลาที่พิมพ์นั้นรู้สึกง่วงนอนค่ะ สวัสดีค่ะ